พรุ่งนี้ สี่สิบสาม จังหวัดรับฝนมรสุมเพิ่มกำลัง สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้ฝนที่เกิดขึ้นยังคงตกกระจายตัวทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางส่วนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีปริมาณฝนมากที่สุดและจะตกกระจายตัวมากกว่าภาคอื่นๆส่วนในค่ำคืนวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ซึ่งจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยประเทศไทยและทะเลอันดามันทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้เอาไว้ด้วย โดยในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีลพบุรีสุพรรณบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ส สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสจากลักษณะอากาศดังกล่าวจะเห็นได้ว่าในบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนน้อยยกเว้นในบริเวณภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นเดียวกันกับในบริเวณภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวเตรียมตัวรับมือพร้อมทั้งระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วยนอกจากนี้ในช่วงหยุดยาวที่พ่อแม่พี่น้องหลายท่านเดินทางไปท่องเที่ยวขอให้ทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองพร้อมกันนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ